ในช่วงของพิธีไหว้ผู้ใหญ่มีใครต้องอยู่ในพิธีบ้าง และแต่ละคนต้องอยู่ในตำแหน่งไหน เวลี่มินิกฌอนจะเล่าให้คุณฟังครับ โดยในการจัดสถานที่เราจะวางเก้าอี้หรือว่าโซฟา สี่สิบห้า องศาหันหน้าไปทางด้านซ้ายของเวที และจะให้ผู้ใหญ่นั่งบนโซฟา โดยผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรีจะนั่งอยู่ฝั่งที่ใกล้เวที และท่านที่เป็นสุภาพบุรุษจะนั่งฝั่งด้านในเวที แต่ท่านไหนที่มาคนเดียวครับสามารถนั่งตรงกลางเก้าอี้ได้เลยครับ ส่วนบ่าวสาวเองต้องนั่งพื้นครับเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ที่เข้าสู่ช่วงพิธีไหว้ผู้ใหญ่ครับ โดยเวลาที่นั่งครับจะให้ฝ่ายชายเองเป็นคนนั่งใกล้ผู้ใหญ่ และฝ่ายหญิงเองจะอยู่ทางซ้ายมือของเจ้าบ่าว และเยื้องออกมานิดนึง เพื่อเวลาที่ถ่ายภาพจะได้ภาพที่สวยงามครับ โดยเมื่อเริ่มพิธีบ่าวสาวจะยื่นพานธูปเทียนแพให้กับผู้ใหญ่เพื่อเป็นการฝากเนื้อฝากตัวและแสดงความเคารพ และผู้ใหญ่เองก็จะมีของกำนัลให้ส่วนมากจะเป็นของมีค่าให้กับบ่าวสาว ในพิธีไหว้ผู้ใหญ่มักจะมีเพื่อนเจ้าสาวอย่างน้อยสามคนครับนั่งเยื้องๆกับทางบ่าวสาว เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับบ่าวสาวในการรับของและในการยื่นของให้กับทางผู้ใหญ่ครับ เมื่อบ่าวสาวนั่งในตำแหน่งที่ถูกต้องจะได้ภาพแบบนี้เลยครับ และนี่คือตำแหน่งที่นั่งในพิธีไหว้ผู้ใหญ่ครับ